วันนี้ก็หยุดหลายวันนะครับ หยุดยาวนะครับ พักนี้หยุด 2-3 วันละ เราจะมาเล่นเกมนะครับ ถ้ามีเวลาว่าง ก็เข้าไปที่แหล่งติดตั้งนะครับมา ที่แฟลชไดรฟ์นะครับ ไปดูที่ว่าติดที่ไหน นี่นะครับ แฟลชไดรฟ์ชื่อ Win 10 3264 นะครับ มาดูที่เกมนะครับ มันจะมีเกมที่ Complete นะครับ คลิกเข้าไปแล้วจะเด้งมาขวามือนะครับ ให้ไปคลิกขวาตัวนี้นะครับ เพื่อจะ run admin นะครับ เพื่อจะติดตั้งนะครับ ก่อนอื่นจะติดตั้งเราก็ต้อง ทำการ ปิดสแกนไวรัสก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ในรูปตัวนี้นะครับ รูปใบโพตัวนี้แหละ เลื่อนลงมา ที่จัดการ การตั้งค่า การป้องกันแบบเรียลไทม์สั่งปิด กดใช่ ปิดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พับตัวนี้ลงมานะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ โฟลเดอร์ที่เรา เอาเกมไว้นะครับ คลิกขวา ตรง Red Alert เนี่ยนะครับ Red Alert 2 ยูริ Repack เนี่ยนะครับ ตรงรูป คนเนี่ยครับ คลิกขวา แล้วก็มาที่ใช้งานในฐานะผู้ดูแล รอสักพักนะครับ เดี๋ยวโปรแกรมก็จะทำการ แตกไฟล์มาเองนะครับ มันจะรัน แล้วทำการติดตั้ง ก็จะมีรันตั้งแต่ part 1 part 2 part 3ยัน part 12ก็เป็นอันจบนะครับ คลิกใช่ครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คลิก next ไปนะครับ แล้วก็ I agree นะครับ กดไปไอ้นี่เขาจะให้เบาว่าเราจะไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับ แต่ว่า ผมก็จะ โปรแกรมก็จะให้เก็บไว้ที่ได C นะครับ เป็นไดของระบบนะครับ C Program Files คูณ86นะครับ Red Alert นะครับ ชื่อไฟล์ ทีนี้เราก็ install ไปเราไม่ต้อง ไปเปลี่ยนแล้วนะครับ install ไปเลยครับ โปรแกรมก็จะเริ่มแตกไฟล์ไปนะครับ ยัน ถึงไฟล์ที่ 12 นะครับ 12 หรือ 13 เนี่ยแหละครับ จนหมดนะ เสร็จแล้วก็ finish ไปครับ รู้สึกจะเร็วมากเลยเนี่ย เอาเสร็จแล้วก็มันก็จะขึ้นมานะครับวิดีโอไอ title ของมันนะครับ Arnold Schwarzenegger
What the devil is going on, Lieutenant?
He surfaced, Mr. President. I'm sure you all recognize this man. We know him only as Yuri, fugitive advisor to Soviet Premier Romanov.
ไอ ตัวนี้คือมันจะ กด
While we were busy fighting the Soviets,
เพื่อจะเล่นเลยไม่ได้ครับต้องให้
Yuri was using his mind control technology to establish a secret army of his own.
title นี้ จบก่อนนะครับ ถึงจะทำการเล่นได้นะครับ
Yuri's initiates have taken Alcatraz Island here in San Francisco.
ให้วิดีโอนี้จบก่อน
They've constructed some sort of device there.
What kind of device?
Perhaps I can explain, Mr. President.
Yuri.
The device is called the Psychic Dominator. There is a network of such devices spread across the globe.
More of your mind control tricks?
No tricks, Mr. President. In a few moments, I will unleash a tidal wave of psychic energy designed to dominate the minds of an entire planet.
มันเว้าว่าอีหยังวะ
There will be no more free will, only my will.
Yuri. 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 The war's over. Can't we all just get along? What if I was to give you a full presidential pardon? Your country needs a leader. It could be you.
Why should I be content to lead one nation if I can control the whole world, Mr. President?
You can't threaten us. We're the most powerful nation on earth. We did win the war, you know.
Did you? Indeed? I think not.
Mr. President, something's happening. The device is beginning to deploy.
Call in an airstrike. I want that tower taken out.
Command, this is Mojo 1. We are on station.
Roger, Mojo 1. Target is located on Alcatraz Island, Vector 270 at 10 miles.
เกมนี้ก็ออกมาหลายปีแล้วนะครับตั้งแต
Target acquired. Engage! Engage!
่ รู้สึกว่าผมจะอายุ ประมาณ เท่าไหร่อะ23หรือเปล่า23 24 25เนี่ยแหละประมาณนั้นนะ
Mojo 2 is down. Repeat. Mojo 2 is down.
Comrade Leader, the Allied aerials have damaged one of our power plants in San Francisco. The psychic dominator on Alcatraz will not function.
Most unfortunate. But we have other devices. I think time has come to activate them.
Mr. President, we're detecting huge shockwaves of energy across the globe.
My God. That maniac's really going to do it. May God help us all.
ทีนี้ก็เล่นได้แล้วนะครับ เราลองไปเล่นกันนะครับ เมาส์ไปไหนวะเนี่ย เนี่ยเมาส์มันหาย เดี๋ยวผมจะจบออกก่อนนะครับ ออกก่อน โอเค ทีนี้เราก๊อป2ไฟล์นี้นะครับ ให้ดูนะครับก๊อป2ไฟล์นี้ไว้นะครับ สั่ง Copy นะครับ สั่งคัดลอก เสร็จแล้วเราเอาไปไว้ที่ ไอ้นี่คลิกปั๊บมาก่อน ตัวนี้นะครับ แหล่ง ที่เก็บไว้นะครับ คลิกขวา คลิกขวานะครับ แล้วก็เปิดตำแหน่งที่ติดตั้งนะครับ มันก็จะไปยังตำแหน่งที่เรา ติดตั้งโปรแกรมติดตั้งเกมไว้นะครับ คลิกขวา แล้วก็วางไว้นะครับ ตัวนี้จะบอกให้แทนที่แฟ้มที่อยู่ปลายทางนะครับ มันแฟ้มมันเหมือนกันนะครับ เราก็ตอบแทนที่ทั้งหมดนะครับ คลิกติ๊กตรงนี้ดำเนินการต่อครับ พอติ๊กตรงนี้เสร็จแล้วมันจะเล่นได้นะครับ เล่น Windows 10 ได้นะครับ ทีนี้เราก็ไปที่ตัวโปรแกรมนะครับ คลิกขวาเลยนะครับ คลิกขวาแล้วก็ ใช้งานในฐานะผู้ดูแลระบบนะครับ ใช่ครับ